วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีค่ะ พี่เอมารับรถ Ertiga กลับบ้าน ฟ้าสอบถามพี่เอนิดนึงค่ะทำไมถึงเลือก Ertiga คะ
ครับก็เบื้องต้นอยากได้รถ7ที่นั่งครับแล้วสนใจเป็นรถ Hybrid ก็ถึงมีแค่ซูซูกิที่เดียวที่มีรถ Hybrid 7ที่นั่งครับเลยน่าใช้ดีด้วย
น่าใช้ด้วยแทนคันเก่าด้วย
ครับผม ใช่ครับแทนคันเก่าด้วยใช่ครับผม
นะคะเป็นไงคะส่วนลดของแถมจัดเต็มไหมคะ
นะฮะ ก็เป็นส่วนสำคัญหนึ่งที่ทางคุณฟ้าให้มายอดเยี่ยมมากเลยครับ <laughs> ครับ
<laughs> รีวิวเซลล์หน่อยค่ะพี่เอเซลล์บริการเป็นไงบ้างคะ
ได้ครับคุณฟ้าไปเลย <laughs> แนะนำทุกสิ่งเลยครับแล้วก็อยากได้อะไรให้หมดเลย
ให้หมดเลยตามใจลูกค้า
<laughs> คนครับ ใช่ครับใช่นั่นแหละครับ
<laughs> ค่ะ
วันนั้นได้ครับ
ก็โอเครถสวยไหมคะพี่เอดูแล้ว
ครับ ครับ เดี๋ยวครับ <laughs> คงไม่ถึงหรอก
สวย
<laughs> ได้ใช่ครับ
พี่เอจะพูดไม่ค่อยเก่งนะ
ใช่ครับ
ก็ถูกใจโดนใจนะคะพี่เอ
<laughs> ใช่ครับผม
ก็ใครนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเขาต้องไปดูแลรถต่อเดี๋ยวไปส่งมอบก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่สนใจ Ertiga อยากออกรถกับฟ้านะคะโทรหาฟ้าได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้อยู่กับฟ้าที่ Suzuki APY อีกแล้วนะคะก็วันนี้นะคะต้องเป็นการเรียบร้อยนิดนึงเพราะว่ามากับน้อง Ertiga นะคะ GX ตัวท็อปของเราเลยราคาเต็มๆของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ 839,000 บาทนะคะแล้วก็สีขาวเพิ่มเงิน 5,000 บาทนั่นเองนะคะแต่คันนี้บอกเลยว่าซื้อไปตอนที่เป็นส่วนลดแบบร้อนแรงมากส่วนลด 100,000 บาทนะคะราคาน้องก็จะอยู่ที่ 739,000 บาท สุดคุ้ม สุดคุ้มเลยนะคะแต่เดือนใหม่นี้โปรโมชั่นใหม่นะคะราคาน้องก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันแต่ถ้าใครอยากรู้อยากสอบถามก็สามารถโทรหาฟ้าได้เลยนะเดี๋ยวเรามารีวิวคันนี้กันดีกว่าว่าคันนี้ ฟ้าแต่งอะไรให้พี่เหมียวบ้างต้องบอกก่อนว่าเจ้าของรถคันนี้ชื่อว่าพี่เหมียวนะคะมาดูกัน สำหรับด้านหน้านะคะนี่เลยฟ้าใส่ชุดแต่งรอบคัน เข้าให้ลูกค้าเป็นงานของซันโตสเกิร์ตหน้านะจ๊ะ สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างซุ้มล้อจะบอกว่าคันตัว GX เนี่ยเขามาพร้อมกับ ล้อแม็กขอบ 15 นะคะหน้ายางจะอยู่ที่ 1 185/65 R15 นะคะ ไปชะงักตรงหนึ่ง <laughs> นะคะคันนี้แล้วก็สเกิร์ตข้างแบบนี้เลยเป็นสีดำตัดสี เงินเนาะเป็นสีเงินเงิน สวยมากแล้วก็กันศาสตร์ Ertiga แถมให้ไปอีกนะจ๊ะ ยังไม่หมดค่ะคุณลูกค้าค่ะ ชุดแต่งมากับเจ้าสปอยเลอร์หลังนี่เลยสีดำตัดกับสีขาวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยแล้วก็ด้านล่างจะเป็นชุดสเกิร์ตหลังท่อคู่นะคะท่อหลอกคู่ดูว่ารถมีมิติเพิ่มขึ้นไปอีก สวยมาก ส่วนตัว GX เนี่ยเขาจะมาอยู่แล้วมากับโรงงานอยู่แล้วก็คือเป็นเซ็นเซอร์ถอยแล้วก็กล้องถอยนี่เองเดี๋ยวฟ้าให้ดู นี่กล้องถอยจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าลูกค้าถามเยอะมากกล้องถอยอยู่ตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวฟ้าเปิดข้างหลังให้ดู สวยมากดูดีดูดีมีชาติตระกูลมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็พอแถมเป็นผ้ายางกระดุมให้ลูกค้านะคะมีเป็นปูตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นเบาะหนังด้านในเนาะ สวยมากๆนะจ๊ะ ด้านข้างด้านอะไรก็คือคันนี้ฟ้าไม่อยากจับเยอะเพราะว่าลูกค้าขัดเคลือบแล้วฟ้าสั่งขัดเคลือบแล้วทุกอย่างเตรียมหมดแล้วติดฟิล์มแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงแถว2แถว2อันนี้ทำเบาะหนังนะคะเพราะว่าเบาะเดิมเป็นเบาะผ้าแต่ลูกค้าบอกว่าลูกค้ามีเบบีน้อยกลัวเบาะผ้าจะสกปรกก็ขอเปลี่ยนเป็นเบาะหนังละกันก็จัดให้ค่ะ จัดให้เลยนะลูกค้าเน้นเป็นโทนสีขาวดำนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังหรือว่าเป็นด้ายเย็บก็เป็นสีดำไปเลย เดี๋ยวให้ดูภายในข้างหน้าอีกนิดนึง ส่วนข้างหน้านะคะบอกก่อนว่าคันนี้เขามี cruise control ให้ push start ให้นะเกียร์ออโต้มี wireless charger ให้นะคะแล้วก็ ฟ้าแถมกล้องบันทึกหน้าให้คุณลูกค้าด้วยให้พี่เหมียวเลยเพราะว่าการอุบัติเหตุเนาะเวลาเผื่อมีรถมาชนเราหรืออะไรเงี้ยก็จะได้บันทึกเหตุการณ์ไว้นะคะ ส่วนคันนี้คอนโซลเป็นลายไม้เพราะว่าเป็นตัวท็อป มากับหน้าจอขนาด10 นิ้ว สวยอะ สวยมากรถเราสวยจริงๆ นะอวยปะอวยสุด <laughs> นะคะ สำหรับคันนี้นะมาบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นส่วนลดของแถมฟ้าจัดเต็มให้แน่นอนคันต่อไปก็เช่นเดียวกันค่ะไม่ต้องกลัวเลยว่าเซลฟ้าจะไม่แถมให้แบบนี้แถมให้แบบนี้เลยแต่ส่วนลดอาจจะไม่เท่ากับคันนี้นะคะเพราะว่าเดือนที่แล้วเป็นโปรโมชั่นพิเศษแต่เดือนนี้พิเศษไม่น้อยกว่าเดือนที่แล้วเลยใครที่สนใจนะคะอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้หรือสนใจ Ertiga หรือ <laughs> Suzuki รุ่นไหนก็สามารถสอบถามฟ้าได้นะคะโทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยหรือ LINE แอดก็ได้ค่ะเมมเบอร์ก็ขึ้น LINE นะคะวันนี้ยังไงฟ้าขอตัวไปดูแล Ertiga GX คันนี้ก่อนใครที่สนใจก็อย่าลืมทักมานะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ พี่อ๋อขับเหรอ
ใช
โอ้
่
ย <laughs> ขอบคุณนะคะคุณพ่อ
ดี๋ยวพี่มีอะไรอาจจะโทรหาอีกที
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เหมียว
จ้าขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะคุณแม่ เจอกันอีกหนึ่งคันนะคะ
เจอกันอีกหนึ่งคัน ฮะ
บัตรจอดรถ
นี่ไง โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่เหมียวคาด belt ด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราลองคุณพ่อคาดด้วยนะคะ มันจะร้อง โอเค
ขอบคุณมาก
ค่ะ
รุ่นใหม่ในสองฝั่งจะร้อง ถ้ารุ่นเก่าไม่ก็
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เอ ออกฝั่งไหนคะ
ซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลยใช่ไหมคะ
แล้วซ้าย
ซ้ายแล้วโอเค เดี๋ยวหนูไปโบกรถให้ มาเลยค่ะ เราจะทำการโบกรถให้ลูกค้านะคะ เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ ของเซลล์ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณ